อ่ะสถานการณ์การเวียนขวัญ ครอบครัวนี้พ่อแม่มีการเวียนขวัญแบบเวียนซ้ายค่ะลูกชายเวียนขวัญแบบขวาเวียนพี่สาวมีการเวียนขวัญแบบเวียนซ้ายอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีพ่อแม่ก็ลูกสาวกับลูกชายสามคนนี้เขาเวียนอะไรกันหมดเลยเวียนซ้ายแต่ลูกชายดันเวียนขวาสรุปได้ว่ายังไงข้อใดสรุปได้ถูกต้องหนูตอบข้อไหนคะตามลักษณะทางพันธุกรรมเราบอกว่าการเวียนขวัญบนศีรษะไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมถูกไหมเวียนขวัญใช่หรือไม่ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นใครบอกไม่ใช่ก็ผิดสิสองลักษณะการเวียนขวัญบนศีรษะของลูกแต่ละคนต้องแตกต่างกัน ใช่ไหมไม่จำเป็นใช้คำว่าต้องไม่ได้อ่ะการเวียนขวัญบนศีรษะแบบเวียนขวาเป็นลักษณะที่พบในเพศชายเท่านั้นไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็บอกข้อ4ค่ะการเวียนขวัญบนศีรษะเวียนขวาเป็นลักษณะแฝงจากรุ่นพ่อแม่ที่ปรากฏในรุ่นลูกเข้าใจคำว่าแฝงนะคะเมื่อกี้เราดูยีนกันมาแล้วข้อ43พ่อแม่มีลักษณะภายนอกเป็นแบบนี้ผิวขาวมีลักยิ้มนิ้วโป้งไม่งอนทรงผมสั้นครูถาม ลักษณะพ่อมีลักษณะทางพันธุกรรมอยู่กี่อย่าง1 2 3 4 4อย่างนี่คือพันธุกรรมลักษณะพันธุกรรมทั้งหมดไหมไม่ทรงผมสั้นไม่ใช่ลักษณะพันธุกรรมแม่ล่ะผิวขาวมีลักยิ้มนิ้วโป้งงอนผมสั้นก็ไม่ใช่อ่ะเขาถามลักษณะใดของพ่อแม่ที่ไม่สามารถถ่ายทอดไปยังลูกได้ตอบได้เลยก็คือ อะไรที่มันไม่ใช่พันธุกรรมมันจะไม่ถ่ายทอดเพราะฉะนั้นก็คือทรงผม ข้อ44ครอบครัวมีลักษณะภายนอกพ่อเป็นแบบหนึ่งแม่เป็นแบบหนึ่งแล้วก็มีลูกชายลูกสาวนะคะเขาก็บอกมีลักษณะของลักยิ้มติ่งหูนิ้วป้องกันห่อลิ้นทรงผมนะกำหนดมาลูกแต่ละคนเป็นแบบไหนพ่อแม่เป็นยังไงข้อใดกล่าวถูกถึงการถ่ายทอดทางพันธุกรรมในครอบครัวไม่กล่าวไม่ถูกต้องเราดูก่อนลูกชายเหมือนพ่อสามลักษณะถูกไหม มีลักยิ้มเหมือนกันไหมมีลักษณะที่หนึ่งมีติ่งหูเหมือนกันไหมลักษณะที่สองมีไหมเหมือนนิ้วโป้งงอนเหมือนกันอันนี้คือลักษณะที่สาม ห่อลิ้นได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีผมสั้นไม่ใช่พันธุกรรมตัดทิ้งผมสั้นผมยาวไม่ต้องไปมองมันเลยลูกชายมีเหมือนพ่อสามอย่างถูกข้อนี้ถูกเขาเอาข้อที่ไม่ถูกลูกสาวมีลักษณะพันธุกรรมเหมือนแม่หนึ่งอย่างลูกสาว แม่รักยิ้มไม่เหมือนกันติ่งหูเหมือนกันติ่งหูของลูกสาวกับแม่เหมือนกัน ลูกสาวมีอันเดียวถูกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูก ลักษณะพันธุกรรมของลูกชายมีเหมือนแม่มากกว่าที่ลูกสาวเหมือนแม่ลูกชายมีพันธุกรรมของลูกชายที่เหมือนแม่มากกว่าลูกสาวที่เหมือนแม่จริงไหมลูกชายเหมือนแม่เรื่องอะไรบ้างอะไรคะติ่งหูห่อลิ้นสองอย่างแล้วลูกสาวเหมือนแม่กี่อย่างลูกสาวก็บอกฉันก็มีติ่งหูเหมือนแม่นะอย่างที่หนึ่งการห่อลิ้นไม่มีนอกนั้นไม่มีแล้ว ลูกสาวมีแค่หนึ่งอย่างแต่ลูกชายมีสองอย่างเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหม 4ลักษณะทางพันธุกรรมของลูกชายเหมือนพ่อ ลูกชายเหมือนพ่อกี่อย่าง1 2 3ลูกชายเหมือนพ่อเนี่ย3อย่างมากกว่าที่ลูกสาวเหมือนพ่ออ่ะลูกสาวเหมือนพ่อกี่อย่างคะลูกสาวรักยิ้มมีเหมือนพ่อไหมมีติ่งหู พ่อมีติ่งหูลูกสาวก็มีติ่งหูนิ้วโป้งพ่องอนลูกสาวก็งอนการห่อลิ้น ห่อลิ้นไม่ได้ลูกสาวก็ห่อลิ้นไม่ได้อ่ะโอเคลูกสาวเหมือนพ่อกี่อย่าง4อย่างลูกชายเหมือนพ่อกี่อย่าง3อย่างในข้อ4เขาสรุปถูกหรือไม่ถูกต้องใช้คำว่าน้อยกว่าเพราะนั้นตอบข้อ4ข้อต่อไปยังเป็นเรื่องเดิมปู่ย่าตายายนะคะการถ่ายทอดพันธุกรรมข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ข้อ1เนาะเพราะอะไรลักษณะพันธุกรรมบางอย่างของพ่อแม่อาจไม่ปรากฏในรุ่นลูกก็ได้ ต่อมาครอบครัวหนึ่งพ่อแม่มีผมสั้นผมสั้นไม่ไปมองเอาเรียกว่ามีผมสีดำพ่อผมเหยียดตรงเอาผมเหยียดตรงก็ใช้พันธุกรรมนะแต่แม่ผมหยิกจากการดัดไม่ใช่นะหยิกการดัดไม่ใช่นะลูกสาวทำผมสีเทาและดัดหยิกเหมือนคุณยายผมสีเทาโดยการทำสีก็ไม่ใช่พันธุกรรมนะคะขีดทิ้งไว้ก่อนข้อใดเป็นลักษณะทางพันธุกรรมเพราะนั้นมันก็มีอะไรคะสีผมกับผมเหยียดตรงเป็นพันธุกรรมข้อไหนคะผมสั้นหรือผมสีดำก็ต้องเป็นผมสีดำสิผมสีเทาที่แบบว่าเหมือนกันเพราะไปนี่เขาไปเหมือนเพราะย้อมมา มันก็ไม่ได้นะเพราะนั้นเราตอบข้อ2ต่อมา41เด็กชายคนหนึ่งห่อลิ้นไม่ได้ แต่พ่อแม่กับพี่สาวห่อได้เอาห่อได้3คนสรุปสถานการณ์อันไหนสรุปได้ถูกต้อง2ลักษณะห่อลิ้นไม่ได้เป็นลักษณะแฝงนี่สังเกตนะถามแบบนี้เราตอบแบบนี้หลายข้อเลยนะนี่คือข้อสอบเรื่องนี้มักจะถามไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นให้หนูใส่ใจมันอะเฮ้ย พันธุกรรมก็ถามเรื่องอะไรบ้างลักษณะอะไรที่เป็นลักษณะพันธุกรรมลักษณะอะไรที่ถ่ายทอดได้ลักษณะที่มันไม่ปรากฏในรุ่นลูกเราเรียกว่าลักษณะอะไรลักษณะที่พ่อแม่ไม่มีแต่มาปรากฏในรุ่นลูกเราเรียกว่าลักษณะ แฝง48พ่อแม่กำหนดเลยว่าพ่อแม่พันธุ์แท้พันธุ์แท้ทั้งคู่แต่อันนึงเป็นขนขาวอันนึงเป็นขนด่างแปลว่ามันต้องเด่นกับด้อยจริงไหมรุ่นลูกออกมาขนสีอะไรคะรุ่นลูกขนสีขาวดังนั้นสีขาวเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อยนะคะอันนี้ก็ถามน้องคำถาม คำถามก็คือจากแผนผังข้อใดสรุปถูกต้องเราตอบมาว่าอ๋อลักษณะขนสีขาวเป็นลักษณะเด่นอันนี้คือถูกทำไมบางคนตอบข้อหนึ่งแล้วผิด
มันไม่เห็น
มันไม่แท้ very good โอเคการสืบพันธุ์ข้อใดเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเข้าใจคำว่าอาศัยเพศไหมอาศัยเพศก็แสดงว่าต้องมีเซลล์สืบพันธุ์กี่ตัว2ตัวก็คือต้องมีเซลล์สืบพันธุ์ตัวผู้กับ ตัวเมีย โอเคข้อไหนที่มันดูแล้วมันไม่เกี่ยวกับตัวผู้และตัวเมีย ไม่เกี่ยวกับเซลล์ของพ่อไม่เกี่ยวกับเซลล์ของแม่
ข้อสาม
ข้อสามปลูกถั่วเขียวจากเมล็ดเด็กๆครับเมล็ดเกิดจากอะไรเกิดจากดอกดอกมันผสมพันธุ์ปุ๊บมันก็เกิดผลใช่ไหมคะ
ข้อสี่
ข้อสี่ผสมเทียมคำว่าผสมเทียมก็คือ คนช่วยผสมแต่ถามว่าต้องเอาเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียมาเจอกันไหมยังไงก็ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ข้อที่หนึ่งจ้าทำไมไม่นึกถึงข้อหนึ่งนะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหนูต้องใช้กล้วยปลูกโดยใช้เมล็ดเม็ดกล้วยไปปลูกได้ต้นใหม่อย่างเงี้ยคือมันเขาเรียกว่ากล้วยป่ามันจะมีเมล็ดถ้าจะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของกล้วยก็คือต้องใช้เมล็ดปลูกแต่โดยส่วนใหญ่เรา ปลูกกล้วยโดยใช้อะไรคะ ใช้หน่อหน่อมันไม่ใช่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพศเมียไม่มีดอกเข้ามาเกี่ยวข้องโอเคไหม ถ้ามันมีดอกถ้าสำหรับพืชต้องมีดอกเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าสำหรับสัตว์ต้องมีน้ำเชื้อ เข้ามาเกี่ยวข้องถึงจะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบหนึ่งนี่แหละ